เราแน่นอน คือเดี๋ยวนี้ถ้าเราหว่านนะฮะอย่างเช่นเราส่งไปร้อยโรงเนี่ย บางโรงส่งไปเขาก็ทิ้งแล้วก็เสียเวลาเราด้วยที่เราต้องทำจำนวนมากทำร้อยสองร้อยแล้วโรงเรียนเนี้ยไม่มีครูนาฏศิลป์เด็กก็ส่งไปเขาก็ไม่ได้แข่งมันเสียเวลาเราเอาเฉพาะ โรงเรียนหลักๆของเราก่อนนะฮะที่ว่าพอจะมาร่วมได้แล้วก็ขณะเดียวกันเราก็จะสอบถามไปยังเครือข่ายของชมรมนาฏศิลป์ที่อาจารย์รสวณีพอรู้จักคนนะก็สานกันไปว่าโรงเรียนไหนที่ยินดีที่มาร่วมเราก็ยินดีซึ่งเราก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไรนะจำนวนมากเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร ขอให้ทุกคนตั้งใจที่มาร่วมกันนะฮะ แล้วก็เรื่องกติกาในการแข่งขันปีนี้จะต้องทำให้เป็นแบบ ต้องประเภทเอาให้ชัดเจนพูดกันให้ชัดเจนกันไปเลยนะฮะ ทุกครั้งที่เราจะมีการแข่งขันจะเอากติกามาคุยกันให้ชัดเจนเลย เพื่อที่จะไม่ให้เกิดอะไรติดตามมาอีกทั้งหมดนะฮะและเราจะทำให้ ให้ทุกอย่างเนี่ยลงตัวทั้งหมดนะครับ ก็คิดว่าเรื่องราวต่างๆก็ก็จะคงจะไม่มีปัญหา ขอถามให้ประการนิดมีมีอะไรไหมฮะนี่ท่านมีอะไรจะมีอะไรจะแนะนำไหมครับเสริมไหมครับ ด้านกรรมกรรมการ
กรรมการก็ไม่น่าจะมีปัญหานะ ก็เอากลุ่มเดิม คงไม่มีใครท้อที่จะลาออก
ร้องเพลงเหมือนกัน
<laughs> ร้องเพลงก็คง